อันนี้มาทำอะไรเนี่ยสองคนเนี่ย เอารถนี้มาเหรอ ฮะ สวีดัสสวัสดีครับวันนี้เราก็ เอาคันใหม่มา หลังจากเข้าศูนย์เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากเข้าศูนย์เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เอารถออกมาแล้วทีนี้มัน คล้ายๆว่า ศูนย์ล้อมันไม่ตรงอ่ะ แต่ศูนย์บอกว่าให้เอาเข้าไป เช็คที่ศูนย์ แต่ศูนย์เขาบอกว่า ตั้งศูนย์มาแล้วนะ ตั้งศูนย์มาแล้วแต่ว่า คือผมมาทำที่ร้านนี้ทีไรคือจบ คือขับสบายอ่ะ ชื่อร้านอะไรไม่รู้ บุรีรัมย์หล่อดอก พระนครหล่อดอกนะครับ ก็คือ วงล้อมันเบี้ยว คล้ายๆว่ามันเฉียงออก คือ พอเราปล่อยมือปุ๊บพอนี้ปุ๊บมันจะแวบซ้าย แวบขวาอย่างเงี้ย ว่ารถเราตกถนนมาเนาะมันกระแทก แล้วก็ ไม่รู้ว่ามันอะไรนี้ยังไง แต่จะให้ ช่างเขาเช็คช่วงล่างดูทีหนึ่งเพราะว่าวันนั้นเจ๊จ๋าไปเอาเนาะ วันนั้นเจ๊จ๋าไปเอาก็ไม่ได้เช็ค ก็เลยวันนี้เดี๋ยว ให้ทางร้าน ขึ้นเช็คดูแล้วกันครับ ก็ว่าผมมาทำที่นี่ทีไรก็ คือจบนะครับ จบ ทำที่นี่ทีไรก็คือจบคือ เปลี่ยนยางแล้วแหละล้อหน้าเขาเปลี่ยนยางให้ใหม่ ล้อหน้าเปลี่ยนยางให้ใหม่ยางหลังเป็นยางเก่า เพิ่งเปลี่ยน ผมว่าน่าจะล้อมันแบะออกคนละฝั่งอ่ะ เหมือนเนี่ยเหมือน ล้อมันไม่ตรงอ่ะ เพราะว่าวันเอาออกผมไม่ได้ไปไงแม่บ้านเอาไปไง น่าจะแบะเยอะ ลอยสูงมากเลย ตอนช่วงตกจากนี่ไปหานู่นอ่ะกระโดดไปอ่ะ นี่จะให้ช่างเช็คช่วงล่างดูก่อน ว่า มันเป็นอะไรเนาะ อันนี้ก็อยู่ที่เราว่าเราจะเช็คที่ไหนให้รถเรามันพร้อมให้มันดีนะครับ ถึงศูนย์รับประกัน ก็จริงนะครับ ถึงศูนย์รับประกันก็จริงแต่ว่าถ้า มันก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นอะไร เคไหมช่างลูกปืนหลวมไหม แน่นอยู่ ต้องตั้งศูนย์ดูว่า จะเป็นแบบไหน ต้องขึ้นตั้งศูนย์ดู นะครับ อันนี้ปิดกี่โมงช่างวันนี้
5 โมงครึ่ง
5 โมง
แล้วแต่งงาน
แล้วแต่งานอันนี้ติดคิวก็ต้องนู่นแหละใช่ไหมจนกว่ารถลูกค้าจะเสร็จ แน่นไหม ลูกปืนแน่นไหม
พวงอะไรอะไรสั่นไหม
ไม่สั่นไม่สั่น เพียงแค่พอจังหวะเรา ไปตรงเนี้ย พอเราหักขวานิดหนึ่งคือมันก็แวบไปขวาเลยอ่ะดึงขวาเลยอ่ะพออยากจะไปซ้ายก็คือดึงซ้ายเลยอ่ะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะ
มุมล้อมันเอียง
ใช่
มือแล้วก็มือ
คล้ายๆว่าศูนย์เขาตั้งมาแบบ
ตั้งไม่ได้
ใช่มันตั้งไม่ได้
ศูนย์ตั้งตามสเปคศูนย์มันก็ไม่ได้ไง
ใช่ครับ ก็คือผมมาตั้ง คันเก่าผมก็มาตั้งอยู่นี่มันจบไง พระนครหล่อดอก บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ ที่บุรีรัมย์ ก็อยู่ที่ช่างก็เหมือนเราทำรถอย่างนั้นเลยครับ รถแรงรถไม่แรงอะไรก็ประมาณนั้น ก็อยู่ที่เราชอบเนาะ ไม่เป็นไร แล้วก็ถือว่าโอเค เหยียบเบรกสตาร์ท
เหยียบเบรกด้วย
เหยียบเบรกสตาร์ทไม่ใช่เหยียบคลัตช์สตาร์ท นี่ ปลดล็อกยังล็อกก่อน ล็อกแล้วปลดล็อกกุญแจอะ ไหนกุญแจรีโมท ไหนรีโมทอยู่ไหน อ้าวปลดล็อก เหยียบเบรก กดครั้งเดียว ไม่ต้องกดแช่กดแค่ครั้งเดียว ผมไปทำระบบไอ้กุญแจมาใหม่ไง
แต่ก่อนเป็นกุญแจนั่น
ใช่แต่ก่อนช่างเคยขับไม่ใช่บอสรถผม แต่ก่อนมันเป็นกุญแจ ไอ้นั่นไง
นี่เป็นใส่
ไอ้นี่มันสตาร์ทนอกรถก็ได้สตาร์ทรีโมทก็ได้ ทำมา 3-4 พันกว่าบาท
สตาร์ทในรถเปิดแอร์ข้างนอกเลยได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ทำได้ทุกรุ่น ยางเยอะมากเลย มีทั้งยางรถบรรทุกอยู่นี่ทำหมดนะครับอยู่นี่ บุรีรัมย์พระนครหล่อดอกครับ แต่ผมชอบ ทำที่นี่ครับ
รถเรา
ก็มีแม็ก
ของอีซูบอก
มี
บอกเลย
เครื่องตั้งศูนย์อุปกรณ์นี่ครบเลยช่วงลงช่วงล่างคือ ครบหมดทุกอย่าง นี่เช็คลมครับ เช็คลมให้เสมอก่อน รถหน้ายังไม่เช็คใช่ไหม
แล้วหน้ายัง
อันนี้เป็นลมอะไรออกซิเจน
ลมเย็น
ลมเย็น ลมไม่ร้อนใช่ไหม เย่ลมไม่ร้อน ถ้าเปิดก็เย็น ดูแล้วหน้าเท่าไหร่31ใส่ประมาณ35ครับกำลังพอดี ไม่รู้มันทาน้ำยาอะไร โวยโบ
เก่า
ที่ มันใส่ยางใหม่ไง
เป็นเกลียว ว่าถอดยาง
นี่ก็เช็คลม เช็คลมก่อนให้เสมอก่อน เช็คลมให้เสมอแล้วก็เอาค่อยขึ้นแท่นตั้งศูนย์ แล้วก็ กว่าจะได้กว่าจะเสร็จ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเดี๋ยวรอกันต่อไป ตอนต่อไปนะครับว่าเป็นยังไงว่าโอเคไหมเราหลังจากเราที่ตั้งศูนย์ไปแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ